มีผู้ใช้เพจ Facebook เนี่ยชื่อใช้ชื่ออีซอขยี้ข่าวสองเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยคุณว่ามีพ่อแท้ๆและแม่เลี้ยงเนี่ยได้ให้น้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นลูกเนี่ยแหละมีศักดิ์เป็นลูกกับพูดง่ายๆไปร้องเพลงตามตลาดเพื่ออะไรคุณเพื่อขอรับบริจาคเป็นทุนการศึกษามีด้วยกันพี่น้องสามคนเป็นพี่ชายสองเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ได้ไปร้องเพลงตามตลาดเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นแถวๆชลบุรีระยองเนี่ยประมาณนี้ก็เขาได้บอกว่าพ่อเนี่ยเอาเงินไปซื้อของเนี่ยไปซื้อของใช้ชีวิตหรูหรามากๆเลยแม่เลี้ยงก็ใช้เงินเนี่ยใช้เงินตรงนี้ที่ลูกเนี่ยไปร้องเพลงบริจาคมาเนี่ยคือมันผิดวัตถุประสงค์ที่เขาบอกอย่างนี้นะมันผิดวัตถุประสงค์แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้มองเนี่ยน้องเนี่ยร้องเพลงวันละไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงทั้งร้องทั้งเต้นนะคุณทั้งร้องทั้งเต้นแล้วมันไม่ได้เต้นในห้องแอร์มันเป็น open air มันค่อนข้างร้อนผมพูดอย่างนี้ดีกว่าค่อนข้างร้อนเด็กเนี่ยวัยเนี้ยเขาต้องไปเรียนเขาต้องไปเล่นกับเพื่อนเขาต้องสนุกสนุกสนุกสนานในชีวิตเขาอะ แต่ถ้าน้องเขาร้องเพลงเนี่ยเขาชอบตรงนี้ทำไมคุณไม่ส่งเสริมเขาเข้าใจนะว่ายุคโควิดอะมันลำบากมันลำบากแต่มันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะทำกับลูกคุณอย่างนี้คุณลองคิดดูสิแล้วเนี่ยเรื่องมันถูกเปิดเผยออกมาอย่างเงี้ยแล้วเด็กเขาจะทำยังไงเขาจะทำยังไงเขาจะมีชีวิตยังไงเขาจะรู้สึกยังไง จริงๆอะคนเป็นพ่อเนี่ยมันต้องคิดได้นะมันต้องคิดได้มากกว่าแม่เลี้ยงคือมึงให้ลูกไปร้องเพลงอะ ไปหาทุนเนี่ยแล้วมึงเอาเงินให้ลูกเนี่ยเก็บให้ลูกไปเรียนต่อให้ลูกไปเรียนร้องเพลงเอออันนี้มันน่าชื่นชมแต่ถ้ามึงเป็นจริงอย่างในข่าวเนี่ยมันน่าประนามน่าด่ามันน่าด่าตรงที่ว่าลูกอุตส่าห์หาเงินมาหาเงินมาแทนที่จะไว้ใช้ในครอบครัวไว้กินไว้กินในยามที่มันอดแต่ไม่ใช่เอาไปซื้อทองไปซื้อนาฬิกาแล้วเขาบอกว่าเวลาที่ลูกสาวคนนี้ไปร้องเพลงอีแม่เลี้ยงอะไรก็จะเดินวนดูอยู่ห่างๆเด็กก็จะมองหาแม่ คือฟังแล้วมันหดหู่อ่ะคือแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะไม่พร้อมที่จะทำมาหากินแต่มึงเสือกใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินเนี่ยนะมึงเอาเงินลงทุนไปซื้อของมาขายดีกว่าไหมหรือว่าแบบเอาเงินที่ลูกตรงนี้หาได้เนี่ยลูกชอบร้องเพลงเนี่ยให้ลูกไปเรียนร้องเพลงต่อดีไหมเอาเงินตรงนี้ไปให้ลูกเรียนร้องเพลงเพื่อที่อะไรเพื่อที่ไปปลูกฝังอนาคตเขาไปสร้างพื้นฐานให้เขาไม่ใช่แบบมึงเอาเงินมาเสร็จมึงก็ไปซื้อทองไปซื้อข้าวของไปซื้อนู่นนี่นั่นมาใช้อะคือแม่งโคตรเหี้ยพูดง่ายๆไอพ่อคิดไม่ได้หน้าลากมาตบจริงๆเห็นแก่ตัวมากๆถ้าเป็นตามข่าวนะผมก็อ่านจากข่าวอีกทีแล้วอ่านจากคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เนี่ย คือมันมันแย่หมดคำพูด ขอให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคุณพ่อนะปรับเปลี่ยนนะสงสารน้องเขาน้องเขาทำงานเหนื่อย เขาต้องได้อะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ใช่แบบนี้ขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว